ขอเอาบุญนำหน้า เอาศรัทธามาเป็นตัวตั้ง มีสิ่งดีๆที่ไหน จะอยู่ที่ใดๆ จะตามไปเป็นพลัง เอาเรื่องดีมาบอกมาเล่า เอาเรื่องดีๆมาบอกมากล่าวสถานีของเรา สถานีพลังบุญ สถานีของเรา สถานีพลังบุญ ร่วมสนับสนุนพลังบุญโดย ไลน์ โอ เอ ใจฟ้าพลังบุญ สินค้าเพื่อชีวิตอุทิศเพื่อสังคม ผลิตภัณฑ์ดอกเตอร์ป๊อปปี้เพื่อสุขภาพที่ดีตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า สบู่สมุนไพรตะวันเดือน อาบสะอาด สดชื่นตลอดวัน ดรแอร์ อากาศดี สุขภาพดี ตลาดต้นไม้หทัยพฤกษ์ต้นไม้ดีแต่งบ้านงามไว้ใจหทัยพฤกษ์บนถนนหทัยราษฎร์ หมูแผ่นอบกรอบกินมัน กรอบอร่อยติดใจ ยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระ กลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลก ไม่ได้โกหก ต้องยาสีฟันถั่วแระ ตู้กาแฟ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคอฟฟี่ กาแฟดี กาแฟไทยของคนไทย บริษัทไผ่การจำกัด ผลิตและจำหน่ายไม้เสียบอาหารตราโบนัส
หลวงพ่อครับ เจตนาหรือวัตถุประสงค์หลักที่หลวงพ่อสร้างบ้านสวนขึ้นมาเนี่ย เพื่ออะไรครับ
เริ่มต้นนะไม่ได้คิดว่าจะเพื่ออะไรหรอก แม่ มอบที่ให้ห้าสิบไร่ ทั้งหมดแม่มีร้อยไร่ อีกห้าสิบไร่นี่ ให้พี่ให้น้อง ไปเรียบร้อยแล้วแต่หลวงพ่อ ได้ห้าสิบไร่ น้องเขาถามว่า ทำไมให้หลวงพ่อเยอะ หลวงพ่อก็ไม่มีครอบครัว แม่ตอบว่าไง แม่ตอบว่า ให้หลวงพ่อเนี่ย ก็เหมือนถวายวัด
ครับ
พอคำมาอ้างวัดเนี่ยน้องเงียบ
<laughs>
สมัยนั้น ตอนแม่อยู่พ่ออยู่นะเขาก็มีที่ของเขา
ครับ
เขาก็มาขายหลวงพ่อหมดห้าสิบไร่เนี่ย โอ้ ได้มากมายหนึ่งร้อยไร่ก็ปลูกต้นไม้เป็นหลักหนึ่งต้นไม้ที่พึ่งพาก็คือต้นสำจา
ช้ำชา
จามจุรีเกือบห้าร้อยต้นเอาพึ่งพาก่อนสอง
ครับ
ปลูกต้นไม้ที่ใช้สอย ต้นเนี่ยต้นตะคูเนี่ยเนี่ย
ตะกูครับ
สามปลูกต้นไม้ที่กินได้โอ้พอมีที่มากมายเนี่ยญาติโยมก็ไปถ่ายชีวิตโลกฆ่าสัตว์ที่ฝางเอามาให้โอ้มาให้บางคนนี่หลวงพ่อวัดปากน้ำที่บอกให้จริงๆนะ หลวงพ่อวัดปากน้ำนี่ไม่ได้ถ่ายแบบตัวเดียว ไปซื้อตะคอก มาสิบห้าตัวหลวงพ่อวัดปากน้ำ
ครับ
โอ้แม่บัวแก้ววันละเลิกเอง ไปซื้อเหมือนกันเห็นหลวงพ่อซื้อเป็นคอกซื้อมาเป็นคอกเหมือนกัน ซื้อมาเป็นตัวไม่ได้เพราะว่าลูกมันล่ะพี่มันล่ะพ่อมันล่ะแม่มันซื้อตะคอก ไม่โอ้มากมายกายของออกลูกออกหลานมาห้าสิบเจ็ดสิบแปดสิบหลวงพ่อวัดบางนาไปเห็น
สาธุ
ควายกลัวมากมายหลวงพ่อว่าที่สักน้อยแล้ว เอาอะไรมาเลี้ยงมาเนี่ย หลวงพ่อถามว่าอย่างนี้ทุกคนไม่มีใครจะขายที่บ้างเหรอ ถามอย่างเงี้ย แล้วก็ยกมือ บอกครับ ที่ทางเลยมาถามขายให้ผมทุกวันเลย เอาดิเอาดิ โอ้หลวงพ่อซื้อให้เลย ซื้อเจ้านี้ เอาเจ้านั้นกลับมาขาย ซื้อเจ้านี้ มากันใหญ่ ซื้อจนถึงร้อยไร่ หลวงพ่อก็บอกว่าพอแล้วพอแล้ว คนก็จะมาขายเรื่อยๆ พวกนี้พอได้แล้วก็ วัว ควาย ม้า มีที่กินมีที่นอน และอย่างอื่นนั้นมันเป็นผลพลอยได้ ตรงนี้สองร้อยไร่เนี่ย หนึ่ง มีโรงพยาบาล สอง มีห้องประชุม
ครับ
จุได้เป็นพันคนทุกคนที่ต้องการใจไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องขอจากหลวงพ่อใช้ได้เลยเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่ต้องผ่านหลวงพ่อ ส่วนนี้ให้เป็นสาธารณกุศล สามมีโรงเรียนกศน สี่ สาขา จากฝางวิทยาลัยการอาชีพ
อ่าครับ
สาขาวัดท่าตอนมีนักเรียนสองร้อยคน เอามาสร้างอาคาร สร้างหอพัก สร้างที่ฝึกงาน โดย หลวงพ่อแต่เพียงผู้เดียว
ผู้เดียว
ไม่เคยของงบประมาณแม้แต่ สตางค์เดียว รัฐบาล ให้ครูมาแปดคน ไม่ได้จ่ายเงินเดือนครูอย่างเดียว สมัยก่อนก่อนที่ไม่มีโควิด ตรงนี้เนี่ย เข้าค่ายคุณธรรม ตกศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่เคยขาด อย่าหาว่าไม่อายฝางชัยปราการ ถึง เชียงราย มาใช้บริการหลวงพ่อนะ หลวงพ่อมีบริเวณอย่างที่เห็นเนี่ย โอ้ใครมาเนี่ยเครียดเครียดมาเนี่ยหายหมด หนึ่ง มีโรงพยาบาล โรงพยาบาลนี่ช่วงนี้โควิดปิด
ครับ
รับไม่ไหว หมอบ้านนอกบอกว่าหลวงพ่อขอเถอะขอเถอะ มันไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ต้องปิดโควิดช่วงโรงพยาบาลแต่โรงเรียนยังอยู่ สามสิบล้าน หลวงพ่อทุ่มเทให้ไม่ของงบประมาณรัฐบาลแม้แต่สตางค์ มีหอพักมีที่นอนที่การโรงแรมมีให้ทุกอย่าง มาระยะนี้วิกฤตสองปีเนี่ยโควิด
ครับ
ห้ามจัดงาน ทั่วประเทศ เราก็ ไม่มีงาน ห้ามจัดงานห้ามเรียอะไรห้าม ทอดผ้าป่า ห้ามฉลอง ไปไหนก็ไม่ได้ไป โอ้ดีแท้แท้ กูจะได้เฝ้าวัดกูแล้ว
ที่สองร้อยไร่ขนาดนี้กว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยการบริหารจัดการน้ำหลวงพ่อทำไงครับ
มีที่นี่หลวงพ่อนึกถึงน้ำก่อน เพราะไฟเรามีแล้ว เป็นบุญของหลวงพ่อนะ ขุดเอาดินมาถมที่
ครับ
ได้ตาน้ำ
อืม น้ำผุด
ยิ่งสูบออกมันก็ยิ่งขึ้น พอไม่สูบมันก็ อยู่ เท่าเดิม
ครับ
พอได้ตาน้ำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยตัวนี้ก็ขุดที่พัก เนี่ย สวนแบบนี้ทั้งหมดที่รอบหลวงพ่อเนี่ย ไม่ต้องไปเอาตัวประธานที่ไหนไปเลย น้ำเต็มบ่อเลย หลวงพ่อเนี่ย เรื่องน้ำคือหัวใจ เราไม่ต้องใช้ไฟฟ้าด้วย นี่โซลาร์เซลล์เขามีเพื่อน เอาแผ่นไม้หลวงพ่อ ไอ้เครื่องก็ไม่แพงหรอก ห้าหกพันบาท โอ้โห ห้าหกพันบาทไอ้เครื่องที่ปั๊มน้ำเนี่ยแล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์ใช้พลังแสงอาทิตย์ น้ำเนี่ย ไม่เคยขาดชาวบ้านมาขอ บ่อเนี่ย ลึกสิบเมตร
ครับ
จากนั้น ทุก สัดส่วนในสองร้อยไร่เนี่ย มันจะมีน้ำไปถึงทั้งหมด เนี่ยนาทั้งหมดเนี่ย หลวงพ่อ ผมขอใช้น้ำหลวงพ่อได้ไหมมึงไม่ต้องมาขอ มึงใช้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยกูให้ เนี่ยไปถามแล้วมีแต่บอกมีแต่สูบน้ำมันประโยชน์เกื้อกูล โอ้เงินทองเนี่ย หลวงพ่อเนี่ยถือว่าได้ใช้เงิน ที่โยมมาถวายเพื่อเป็นสาธารณกุศลเนี่ย ไม่ใช่เราได้โยมก็ได้ หลายคนบอกว่า รถหลวงพ่อมีเยอะเอาเงินตรงนี้ไปซื้อไม่เลยถามพานุวัฒน์ได้ รถแต่ละคันเนี่ยทั้งหมดหกล้อนี่ พานุวัฒน์ให้อะเนี่ยเนี่ย หกล้อพานุวัฒน์ พานุวัฒน์ให้ หลักฐาน ถูกต้องตามกฎหมาย มีภาษี เสียภาษีได้ มันมีแต่คนให้จริงๆ
พี่เห็นนี่คือโรงพยาบาลแพทย์ทางเลือกที่หลวงพ่อสร้างขึ้นมานะครับ
แพทย์ทางเลือก แพทย์ทางเลือกนี่คือแพทย์แผนไทยใช่ไหมครับ
ก็คล้ายๆอย่างนั้นนะครับแต่หลวงพ่อ บอกว่าทางไหนก็ได้ที่มันรอด ถ้าไม่รอดก็ส่งโรงพยาบาลนั่นคือทางเลือกสุดท้ายที่ท่านเลือก
อ่า อ่าครับ
นะครับ เป็นสิ่งที่ เอาคนเป็นหลักอาจจะเอาทางด้านไหนที่จะทำให้เขารอดได้
เอ๊ะวันนี้ทำไมดูเงียบๆล่ะครับ
อ๋อมันเป็นช่วงที่หลวงพ่อห่วงเรื่องโควิด
ครับ
เพราะฉะนั้นทางเลือกที่หลวงพ่อเลือกตอนนี้คือเลือกที่จะปิด
อ๋อ
นะครับแล้วก็แม้ว่าจะมีคนไข้ส่วนหนึ่งเป็นคนไข้ติดเตียงเนี่ยจำเป็นต้องออกจากโรงพยาบาล
ครับ
แต่ก็ยังอยู่ในการดูแลของหลวงพ่ออยู่นะครับเป็นความเมตตาของหลวงพ่อตามสไตล์ของท่านนะครับ
ครับ
ท่านท่านไม่ทิ้งใครเลยญาติโยมที่มาก็เกิดความประทับใจ
แม่จ๋าสวัสดีค่ะ คุณแม่คุณแม่ชื่ออะไรคะแม่คะ
เออดาราวันอินถาปันค่ะ
เหรอดาราวันแม่ใช้ชื่อเล่นๆนะแม่
ชื่อเล่นชื่อหวังค่ะ
แม่หวังแม่หวังจ๋า
ค่ะแม่หวัง
แม่หวังเอ่ออยากอยากทราบว่าแม่หวังเนี่ยเป็นอะไรมาคะแม่
โอ้คือว่าตกรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ แล้วกระดูกคอเคลื่อนเป็นมาสี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อ กระดูกคอเคลื่อนก็เลยเดินไม่ได้ใช่ไหมแม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหเป็นมานานสี่สิบปี แล้วตอนนี้คือหลวงพ่อ
ค่ะ ค่ะ
หลวงพ่อดูเลย
ดูแลอยู่ค่ะ
เหรอ
ให้ที่อยู่ที่กินเลยค่ะ
ดีจังเลยเนาะ
ก็เป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อเนี่ยค่ะ
ใช่
ช่วยเหลือมาตลอดเลยค่ะ
อ๋อใช่ไหม
แต่ก่อนมีพ่อกับแม่ค่ะ แค่นี้แหละค่ะ
อ๋อ
ครอบครัวค่ะ
อ๋อ
นี่ท่านเสียแล้ว
แม่ค่ะหลวงพ่อดูแลยังไงบ้างอะคะแม่
อืม ก็มาเยี่ยมเยียนค่ะ
อ
ทักทาย
ืม
และให้อาหารการกินให้ที่อยู่ทุกอย่างละค่ะ ที่ดูแลค่ะ
ใช่ไหม
ดูแลดีทุกอย่างเลยค่ะ
แม่ขออนุญาต
ค่ะ
ขานี่เป็นไงแม่เปิดดูได้ไหมคะแม่
ได้ค่ะ ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
หนูขออนุญาตนะแม่หนูเปิดได้นะอ๋อเนี่ยแม่อ๋อก็คือแบบเนี่ยแม่ก็เดินไม่ได้
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ตั้ง ตั้งอันนี้นะคะ
ตั้งแต่นี้ไม่รู้สึกเลยใช่ไหมแม่
ค่ะใช่ ชาค่ะ ถ้านิ้วนี่ก็จับกินไม่ได้
อ๋อ
ค่ะนิ้วนี่ใช้อะไรไม่ได้เลยค่ะ
คือหมอเขาบอกว่ากระดูกคอมันเคลื่อนมันก็เลยแบบอือหือ
ค่ะ ก็เป็นตั้งข้างบนลงล่างเลยค่ะ
อือหือเนี่ย
แต่ก่อนก็ไม่คิดจะสู้หรอกค่ะ
เหรอ
ก่อน
ต้องเพราะอะไรถึงได้สู้
คิดจะฆ่าตัวตาย
เพราะเพราะอะไรถึงได้มีแรงสู้ใจขึ้นขึ้น
ก็นี้ก็บอกมีกำลังใจหลายๆด้านเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
หนูว่าที่ที่แน่ๆคือต้องจากหลวงพ่อด้วยแหละ
ใช่ค่ะ แน่นอนเลยค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แม่สู้นะ
ค่ะ
สู้เพราะว่าอะไรก็ตามแม่ทุกอย่างอยู่ที่ใจ
ค่ะ
สวดมนต์ปฏิบัติเหมือนที่หลวงพ่อเคยบอกเราเพราะว่ายังไงเราก็ต้องปฏิบัติธรรมอยู่แล้วเนาะแม่เนาะเพราะว่ายังไงบุญบารมีหลวงพ่อแล้วดูแม่ดูหน้าตาแม่สิ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
หน้าตาแม่ผ่องใสแม่ไม่ได้เหมือนแบบคนป่วยติดเตียงอะไรเลยนะแม่สู้นะหนูเป็นกำลังใจให้นะแม่นะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นความโชคดีมากที่ผมมีโอกาสได้มาอยู่ที่วัดท่าตอนนี้ครับ มาอยู่กับหลวงพ่อ หลวงพ่อสอนด้วยการกระทำให้เป็นตัวอย่าง วิธีคิด วิธีทำต่างๆ คือการทำงาน การมองคนในแง่ดี หลวงพ่อสอนให้มีเมตตาต่อผู้คนต่อสรรพสัตว์ ไม่ว่าผู้ดีหรือยากไร้ยังไงก็ต้องมีเมตตา หลวงพ่อทำให้เป็นตัวอย่าง การทำให้เป็นตัวอย่างนั้น หลวงพ่อบอกว่าตัวอย่างดีเนี่ยมีค่ากว่าคำสอนนะครับ
สถานีพลังบุญ ดาราภาพยนตร์ สื่อดี สังคมดี เพื่อนแท้คนบันเทิง ยาดมกัญชาฟ้าสั่ง ฟ้าสั่งให้ดม บริษัทไผ่การจำกัด ผลิตและจำหน่ายไม้เสียบอาหารตราโบนัส
สำหรับการเรียนการสอนของแผนกช่างซ่อมบำรุงครับเราจะเน้นหนักไปในทางเป็นช่างซ่อมนะครับเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะนักศึกษาทั้งหมดในแผนกตอนนี้ก็เป็นปวชทั้งสามชั้นปีนะครับเนาะจบไปแล้วหลายรุ่นเหมือนกันครับบางคนก็ไปประกอบอาชีพส่วนตัวบ้างนะฮะ ก็บางคนก็เข้าสายโรงงานอุตสาหกรรมบ้างนะครับเป็นช่างซ่อมบำรุงอยู่ในโรงแรมต่างๆฮะหลวงพ่อสนับสนุนในด้านของการการเรียนการสอนครับก็คือเครื่องจักรอะไรต่างๆครับแล้วก็อุปกรณ์การเรียนครับแล้วก็ อาจจะมีเป็นระบบไฟต่างๆครับตรงนี้หลวงพ่อดูแลทั้งหมดฮะหลวงพ่อท่านเป็นเป็นคนที่มีเมตตาครับเป็นมีเมตตาต่อลูกศิษย์ครับแล้วก็คุณครูครับเวลาขอความช่วยเหลืออะไรก็ ท่านจะให้ความเมตตาในการช่วยเหลือเสมอครับ
ครับอาจารย์ครับทางนู้นเป็นแผนก ซ่อมบำรุง
ค่ะ
ทางนี้เห็นแผนกวิชาการโรงแรม
ใช่ค่ะ
ยังไงฮะสอนการวิชาการโรงแรมยังไงเหมือนกับที่อื่นๆทั่วไปไหมครับอย่างวิทยาลัยอะไรอะไรทั้งหลาย
ถ้าพูดถึงหลักสูตรก็จะเหมือนทั่วไปค่ะ แต่ว่าอ่าที่นี่อ่ะจะเน้นเป็นการบริการอาหารและเครื่องดื่ม แล้วก็จะมีการผสมเครื่องดื่มอยู่ด้วยใช่ค่ะ
อืม เอฟแอนด์บี ครับ อ่าแล้วก็
ผสมเครื่องดื่มค่ะ
นี่เขาเรียกอะไรนะบาร์เทนเดอร์
บาร์เทนเดอร์ <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อสองสองอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ใช่ค่ะ จะเน้นด้านนี้
ใช้เวลาเรียนเท่าไหร่ครับ
อ่ามีมีอยู่สองหลักสูตรก็จะมีหลักสูตรปวชใช้เวลาเรียนสามปี
ครับ
แล้วก็หลักสูตรปวสใช้เวลาเรียนอยู่สองปีค่ะ ปวชเนี่ยจะเรียนปีครึ่งแล้วก็อีกปีครึ่งเนี่ยจะออกไปทำงานข้างนอกค่ะแล้วก็อ่าปวสสองปีเนี่ยก็เรียนหนึ่งปีแล้วก็ออกไปทำงานอีกหนึ่งปีค่ะ
ฝึกงานครับ อ๋อครับ
เด็กๆก็จะได้รายได้ด้วยค่ะ
ครับ ตอนนี้นักเรียนจบไปเยอะหรือยังครับที่นี่
โอ้โห อ่าหลายรุ่นมากแต่ละรุ่นก็อ่าสามสี่สิบคนค่ะ
ครับครับ
ถ้ารวมๆแล้วเนี่ยอ่าจบจากที่นี่ไปก็พันกว่าคนแล้วค่ะ
โอ้ดี
เยอะเยอะมาก
ดีครับ
ออกไปทำธุรกิจส่วนตัวด้วยก็มีค่ะ
ครับ
ลูกศิษย์ที่นี่ อย่างเช่นอ่าไร่องุ่น
ครับ
ไร่องุ่นตรงตำบลท่าตอนเนี่ยค่ะ
จบการโรงแรมไปทำไร่ไร่องุ่น
ใช่ ค่ะ
จบการโรงแรมไปปลูกปลูกองุ่นเหรอครับหรือว่า
อ่าด้วยด้วยเอ่อพื้นเพครอบครัวเขาปลูกองุ่นอยู่แล้ว แล้วก็ออกไปอ่ารับช่วงต่อ
อ่า
รับช่วงต่อของ
ครับครับ ครับ
อ่าครอบครัว แล้วก็เปิดร้านอ่าขายพวกเบเกอรี่เป็นร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ร้านอาหาร
อ่า
ค่ะ
จบ เอฟ แอนด์ บี ไป
ค่ะ
ในส่วนของ เอฟ แอนด์ บี ก็มี มีบาร์เทนเดอร์มีอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้ว ในส่วนของอาหารนะครับเป็นอาหารนานาชาติหรืออาหารไทยหรืออาหารเน้นอะไรยังไงครับ
ค่ะ อ่า ก็จะเน้นพวกอาหารไทยด้วยแล้วก็ควบคู่กับอาหารของชาวตะวันตกด้วยค่ะ
ครับเหมือนอาหารเอ่อ
ค่ะ
breakfast ในโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับ
ค่ะแล้วก็เป็นเป็นอาหารแบบพวกเซตเป็นเป็นดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะสอนให้บริการเป็นด้วยแล้วก็
อ่าครับ
ทำเป็นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
วิทยาลัยการอาชีพฝาง ดูดประทีปนำทางการศึกษา สถาบันแห่งภูมิปัญญา พัฒนาองค์ความรู้สู่ชุมชน การอาชีพฟางของปวงประชา มีปรัชญาความดีที่น้อมนำ วินัยดีมีคุณธรรม รู้นำวิชาพัฒนาอาชีพ ขอบคุณหลวงพ่อมากค่ะ
หลวงพ่อครับผมมากราบนมัสการลาหลวงพ่อครับ จะต้องรีบกลับเข้ากรุงเทพครับ นก มาสิ มากราบลาท่านก่อน
อืม หุ่นนะ
เอานะ ท่านติดธุระท่านไม่สะดวกเรามากราบองค์นี้ก็เหมือนกัน ยังไงยังไง พระอาจารย์ท่านก็อยู่ในหัวใจเราตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ในรูปลักษณ์ไหนก็ตาม
หลวงพ่อคะ เดี๋ยวหนูจะมากราบหลวงพ่อบ่อยๆนะคะ
สถานีพลังบุญ